ยังโขอานันทสัทธารากรณียังสาวกานังหิเตสินา อนุกัมปะเกนะอนุกัมปังอุปาทายกตังโวตังมยาเอตานิอานันทะ รุกขมูลานิเอตานิสุญญาคารานิชายฐานันทมาปมาทัตถมาปัจฉาวิปปติสาริโนอหุวัฏฐอยังโวอัมหากังอนุสาสนีติ กิจที่ศาสดาผู้แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล ผู้อนุเคราะห์อาศัยความอนุเคราะห์แล้วพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย เราก็ได้ทำแล้วแก่เธอทั้งหลาย อานนท์นั่นโคนไม้นั่นเรือนว่าง เธอทั้งหลายจงเพ่งฌานอย่าประมาทอย่าได้เป็นผู้เดือดร้อนในภายหลัง นี้เป็นคำสอนของเราสำหรับเธอทั้งหลาย ดูก่อนอานนท์กิจใดอันศาสดา ผู้แสวงหาประโยชน์เกื้อกูลผู้อนุเคราะห์ อาศัยความอนุเคราะห์พึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจนั้นเราทำแล้วแก่พวกเธอดูก่อนอานนท์ นั่นโคนไม้นั่นเรือนว่าง เธอทั้งหลายจงเพ่งฌาน อย่าประมาท อย่าได้เป็นผู้เดือดร้อนในภายหลัง นี้เป็นคำพร่ำสอนของเราแก่พวกเธอ